สวัสดีครับผมอาจารย์สันติศรีสวนแตงนะครับก็เริ่มมาทำงานที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสนนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 นะครับถึงปีนี้ก็30กว่าปีแล้วนะครับ ก็ครั้งแรกเลยก็จะมาทำงานอยู่ที่โรงเรียนสาธิต เกษตรกำแพงแสนนะครับก็ตอนนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนวิชาเกษตรนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ช่วงที่อยู่โรงเรียนสาธิตก็อยู่10กว่าปีนะครับเป็นช่วงที่คณะศึกษาศาสตร์เนี่ยยังอยู่ที่บางเขนนะครับ ก็จะต้องทำเรื่องทำราวอะไรต่อไปยังทางบางเขนนะครับนะก็อยู่ที่นั่น10กว่าปีนะครับแล้วก็มาช่วงที่2เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มมีนโยบายการย้าย คณะนะครับนะให้มาเบ็ดเสร็จบริหารเบ็ดเสร็จอยู่ที่กำแพงแสนก็เริ่มมีคณะศึกษาศาสตร์กำแพงแสนเกิดขึ้นนะครับช่วงนั้นผมก็ได้โอนย้ายมาเป็นอาจารย์อยู่ที่ ภาควิชาอาชีวศึกษานะครับช่วงนั้นก็เราก็ยังอยู่กับภาควิชาอาชีวศึกษาที่บางเขนนะครับพอเราทำงานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็มีการ แยกนะครับนะการบริหารนะครับก็เกิดเป็นภาควิชาอาชีวะ กำแพงแสนนะครับก็ช่วงนั้นก็ทำงานสอนอยู่กับนิสิต สอนมาทั้งหมด7หลักสูตรนะครับตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะตั้งแต่ดั้งเดิมเลยที่เป็นสาขาทางด้านศึกษาศาสตร์เกษตรนะครับเป็นครูเกษตรแล้วก็เริ่มมีเกษตรสิ่งแวดล้อมเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับแบบ4ปี5ปีมา เกษตรกรรมนะครับนะสาขาเกษตรกรรมศึกษาอีกนะครับนะแล้วก็มีสาขาเกษตรศาสตร์อีกนะครับนะก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จเราพัฒนามาถึง7หลักสูตรนะครับก็ไปสอนแต่โดยพื้นฐานก็คือเป็นสอนเรื่องแนวครูเกษตรนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งคือ เริ่มมีการจัดตั้งคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะครับช่วงนั้นก็เริ่มมีการ หลักสูตรป.โทป.เอกนะครับนะสาขา การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และชุมชนนะครับก็ตอนนั้นก็ได้ย้ายมา ก็ได้มาเปลี่ยนจากคณะ ศึกษาศาสตร์กำแพงแสนมาเป็นคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะครับตอนนั้นก็ได้มา ทำงานอยู่ที่ตรงส่วนนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนก็คือยังทำงานอยู่ที่เดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน กติกาการบริหารจัดการตรงนั้นใหม่นะครับนะแล้วก็ช่วงนี้เองที่ได้มารับงานบริหารภาควิชานะครับก็ได้ทำงานเป็นหัวหน้าภาควิชานะครับนะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ 30ประมาณ30กว่าปีนะครับ38 39ปี ครับสิ่งที่ประทับใจในการมาเป็นบุคลากรของมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่วิทยาเขตกำแพงแสนคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็รู้สึกประทับใจเนาะที่ตัวเองเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะของมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้เข้ามามีโอกาสร่วมนะครับนะเป็น อาจารย์นะครับที่ได้ทำหน้าที่สอนนะครับแล้วก็ พัฒนาบุคลากรพัฒนานิสิตนะครับให้ออกไปรับใช้สังคมนะครับอันนี้ก็เป็นความประทับใจส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ผมก็จะประทับใจเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานเนาะน้องๆที่เราทำงานร่วมกันนะครับนะ ทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับนะก็ได้ช่วยกันนะครับเราทำงานกันบนความพร้อมนะครับที่จำกัดนะครับเราก็ได้ช่วยกันแล้วก็ร่วมมือกันนะครับคอยให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนานะครับทำให้งานที่ดูมีปัญหาดูยากๆก็สามารถประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับตลอดที่ทำงานมา ก็ถึงแม้จะมีอุปสรรคนะครับแต่ก็เราก็เดินทางต่อสู้มาจนได้ก้าวหน้ามาถึงปัจจุบันนี้นะครับส่วนที่3นี่ก็จะประทับใจในส่วนที่เป็น ผู้บริหารนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับตัวผมเองด้วยนะให้โอกาสได้ไปศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับรวมถึงการสนับสนุนในการทำงานนะครับการขอวัสดุ ของบประมาณต่างๆนะครับมาพัฒนานะครับรวมถึงท่านผู้บริหารก็ได้สร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับผมมาอยู่ตั้งแต่ยังตึกหนึ่งเนี่ยยังไม่มีนะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็มีท่านผู้บริหารเนี่ยก็ได้สร้างตึกที่1เนี่ยที่ตึกผมนั่งอยู่ในตึกหนึ่งนะครับก็มีอาคาร2อาคาร3เรื่อยๆมานะครับจน รวมถึงในสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษาก็ได้มีอาคารนะครับปฏิบัติการที่อยู่ ในฟาร์มของภาควิชาการพัฒนาทรัพยากรชุมชนอันนั้นก็ได้รับการสนับสนุนทำให้ ได้ครุภัณฑ์นะครับมาสร้างแล้วก็ทำให้เราสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นความประทับใจตลอดช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนแห่งนี้ ครับผม ก็อยากจะฝาก น้องๆนะครับที่ยังทำงานอยู่นะครับว่าก็อยากให้มีความภูมิใจนะที่เราได้เป็น ส่วนหนึ่งของมหาลัยเกษตรศาสตร์ของคณะศึกษาศาสตร์พัฒนาศาสตร์นะครับรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เราอยู่ตรงนี้นะครับนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็น บุคคลที่มีคุณค่านะครับนะในการที่จะต้องไปช่วยกันร่วมกันในการพัฒนางาน หรือความรับผิดชอบต่อสังคมที่มหาลัยเรามีอยู่นะครับก็ให้ภูมิใจนะครับทุกคนมีคุณค่าหมดนะครับนะส่วนที่2ก็คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะองค์ความรู้ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆก็อยากให้เราเนี่ย พัฒนาตัวเองเนาะใฝ่หาใฝ่เรียนรู้ไปอบรมไปเรียนต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะพัฒนาตัวเองนะครับนะ ส่วนที่3ก็คืออยากจะให้พวกเราเนี่ย ช่วยเหลือร่วมมือกันนะครับเพราะว่าความสำเร็จของงานเนี่ยเราไม่สามารถทำงานสำเร็จได้โดยคนเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องอาศัยความร่วมมือความ ช่วยเหลือสนับสนุนกันนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะแบ่งปันกันก็จะทำให้งานที่เรามีอยู่เนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปอย่างดีนะครับนะ สุดท้ายเนี่ยก็คืออยากจะฝากไว้นะครับนะก็ขอให้เรามี ยึดมั่นนะในสิ่งทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะขอให้ยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับนะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้รับความไว้วางใจนะครับนะแล้วก็เกิดการยอมรับ ในหน้าที่การงานของเรานะครับเราก็จะสามารถเป็นที่พึ่งของสังคมแล้วก็ ประเทศชาติได้นะครับก็ขอฝากน้องๆที่ยังทำงานอยู่ครับผม ในตลอดระยะทำงานมานะครับ30 กว่าปีนะครับนะก็ รู้สึกอยากจะขอบคุณ นะครับโดยเฉพาะท่านผู้บริหารนะครับที่ให้ผมเนี่ย ได้มีโอกาสเข้ามา ทำงานที่นี่นะครับนะให้โอกาสที่ได้รับการพัฒนาตัวเองนะครับนะให้มีความรู้ความสามารถจนได้ทำงาน เป็นประโยชน์แก่ นิสิตรวมถึง หน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับนะ ส่วนที่2ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆร่วมงานที่ได้ ต้องเรียกว่าฟันฝ่าอุปสรรคเนาะเรามีอุปสรรคกันเยอะแยะนะถ้านับรวมแล้วเยอะแยะมากแต่ว่าเราก็ได้ ช่วยกันนะฟันฝ่าอุปสรรคคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะครับคอย พี่บางพี่ก็เขาสอนงานอะไรเงี้ยนะครับนะก็ ต้องขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือน้องๆนะน้องๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นแรงเป็นกำลังใจนะครับนะก็ได้เรียนรู้จากน้องๆหลายอย่างนะครับที่เป็นอะไรใหม่ๆนะครับได้แนวคิดใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ดีๆมาช่วยในการพัฒนานะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆก็อยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะของที่นี่นะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับอยู่มาก็เกือบ40 ปีเนาะ คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ผมรักและก็เทิดทูนนะเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองนะที่ผมมาใช้ชีวิตตลอดนะครับนะก็อยากจะขอขอบคุณที่ทำให้ชีวิตการทำงานเนี่ยได้ เดินมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกลำบากอะไรเลยนะเพราะเรามีพวกพี่ๆเพื่อนๆผู้บริหารเนี่ยก็คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนก็ขอขอบคุณครับผม ครับ